ไก่ป่าตัวผู้ครับ มันย่องย่องมา น่าจะมาหาตัวเมียของเรา ดูสิ ว่ามันจะหากันไหม แต่ดูท่าทางอ่ะจะเป้าหมายมันก็คือนี่แหละไก่อ้าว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 เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยตัวเมียชะเง้อหาตัวผู้อยู่ ตัวผู้มาหาถึงบ้านเลย
แต่ปัดดำไล่
เมื่อกี้เจ้าบักนำมันทำเรื่องไง นี่ครับไก่ป่าตัวเมียกับตัวผู้ ตัวผู้อยู่ใกล้หน่อยนึง เนี่ยครับ ตัวผู้เดินนำหน้าตัวเมียเดินตามไปแล้วครับ นั่นตัวเมียโผล่แล้วโผล่แล้ว ตัวผู้นำหน้าไปแล้วครับตัวเมียก็ตามไป ไก่ไข่ ไก่ไข่ ไล่ไก่ตัวผู้ครับไล่ไก่ไก่ป่าตัวผู้ครับไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เห็นไหมเห็นไหม
มันต้องไล่ด้วย
ไม่รู้สิไม่รู้ว่าไก่ไข่ตัวนั้นเป็นทอมหรือเปล่าไม่รู้ไก่ทอมหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีไก่ทอมอยู่ตัวหนึ่ง
ไก่เขาสองตัว แล้วเรื่องมันมีหนึ่งตัวครับ
สองตัวไก่ทอมอ่ะ โอ้นึกว่าตัวเดียว
เนี่ยแหม แอบเลยแอบเลย ไปดูแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมานะ
เห็นมันแต่งตัวอยู่เห็นไหม
ไก่ป่าตัวเมียแต่งตัวจะได้ตัวผู้จะได้ชอบ
อ่ะ มันเป็นเพื่อนกันมันเป็นเพื่อนกัน
อยากมี
ไก่ป่ากับไก่บ้านครับไก่ป่ากับไก่ไข่
ด้วยอยากมีลูกด้วยอยากมีลูกด้วย นะ ส่วนรวม
ฝั่งนี้เขา
อยากเป็นนักข่าวด้วย
จะไปถ่ายไก่ตัวผู้
โมใหญ่โมใหญ่ โมใหญ่ เฮ้ย ไอ้นั่นก็นะ ก็มันจะตีอย่างแบบนั้นน่ะ มันตีเก่งเหมือนกันนะก้องตัว นี้ทำเป็นแบบ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องตีมันไม่ต้องตีมันไม่ต้องตีมัน ไม่ต้องตีมัน
รู้กินไหม ว่าแกจิ๋ว
เนี่ยครับ ไก่ป่าตัวเมียเนี่ยกับตัวผู้ก็ตอนนี้สนิทกันมากแล้วครับ ไก่ป่าตัวผู้สามารถกล้ามากินข้าวที่ผมกองไว้ให้นกเขาได้แล้วตรงนี้นะใกล้มากๆแล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นแฟนกับตัวเมียตัวนี้เรียบร้อยไปแล้วนะ ตอนนี้มันกำลังกินข้าวอยู่2ตัว นะช่วยกันกินข้าวที่ผมกองเอาไว้ให้นกเขานะความจริงผมเจตนาผมกองไว้ให้นกเขานะ แต่ว่า2ตัวนี้ ตัวผู้ที่มาจีบตัวเมียเนี่ย ก็มากินด้วย ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ
เอาไปให้มันนะ
เอาอะไรให้ล่ะ
ข้าวสาร
ไม่ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาไปให้ มันก็ตัวผู้มันไม่คุ้นเท่าไหร่ไง ลองเอาไปให้ดูสิลองไปให้ดู เดินช้าๆนะ เข้าไปเดินช้าๆเดินช้าๆ
ไปให้เองว่า
ลองดูลองดู ลองดูลองดู เฮ้ยไปแล้วไปทั้ง2ตัวเลย กองไว้กองไว้ตัวเมียคุ้นแล้วนะตัวผู้เพิ่งมายังไม่คุ้น วันแรกวันนี้แหละครับที่มาที่นี่ตัวผู้
กินในมือได้เลยนะตัวเมีย
ตัวเมียมันคุ้นอยู่แล้วล่ะ ตัวผู้มันก็ ยังไม่คุ้นค่อยคุ้นเท่าไหร่
นมฉันดูหน่อย
เอาละครับปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับธรรมชาติของมัน เราแค่ว่าให้อาหารกองไว้นกเขามันมากินเราก็ไม่ว่าอะไร ปกติตัวเมียมันก็คุ้ยเขี่ยกินอยู่แถวๆข้างบ้านนี่แหละครับแล้วก็นอนบนต้นไม้ข้างบ้านทุกคืนเลย คืนนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปนอนที่ไหนกันนะ
โชคดีนะ วันนี้โชคดีนะมีตัวผู้มาจะได้ออกลูกเจี๊ยบอีก
คอยดูกันแล้วกันว่าวันนี้
เพราะฉันขอไว้
เย็นนี้จะไปนอนที่ต้นไม้ต้นไหน
แต่ถ้าฉันไม่ขอไว้ไม่มาแน่
จะนอนข้างบ้านด้วยกันหรือว่า
ขอบคุณธรรมชาติ บอกสิลูกมันตก
นอนตัวเดียวหรือยังไงก็ เดี๋ยวค่อยสังเกตกันต่อไปนะครับ เนี่ยครับไก่ป่า
ได้ผสมแสงฉันไปด้วย
วันนี้
บอกมัน
นอนอยู่ที่นี่นะครับ2ตัวตัวผู้และตัวเมียนะ ตัวผู้เนี่ย คืนนี้เป็นคืนที่2แล้วนะที่มาจีบตัวเมียตัวนี้แล้วก็ คืนนี้ยอมนอนด้วยกันนะ เมื่อคืนนี้นอนกันคนละต้นนะคืนก่อนนะคืนก่อนนอนคนละต้น แต่ว่า คืนนี้ ขึ้นมานอนต้นเดียวกันแล้วนะ นี่เป็นต้นลองกองข้างบ้าน